โอ้โห ออกตัวแรง ออกตัวแรง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไป กันเบิดสุขูสุคน สุหมองสุบอน สบายดียาม แลงแลงพี่น้องเอ้ย
ครับที่พาไปเที่ยวครับวันนี้
ครับผม
พาไปเที่ยวที่ไหน
พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเนาะ กับซ่อง น้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เธอมือนี้ สามเขย พาพี่พาน้องไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย เที่ยวตักน้ำสร้าง
จะมีหรือเปล่า
<laughs> ครับไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่าเนาะ
ไม่ทันเขา
ครับ มาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกันพี่น้อง เอ้าอ้าวอ้าวอ้าวขับรถด้วยขับรถด้วย
ทำไมไม่จอดล่ะ
<laughs> มาจอดเลยอาจารย์
ไม่จอดหรอ
<laughs> เบรกบ่อยู่ น้ำสิหลายอยู่บ่ได้ปะ ว่าสิเอาอัน พุยหนึงว่ะ เฮ้ยเพิ่นสิจอดเฮ็ดหยังนี่
เอาแล้วพุยป้ากับพุยหนึ่งค่ะ ไปช้อนก็ได้
บอกให้จอดจอดไม่จอดเลย
ว่าสิเอาพุยเพิ่มบ่ เออ โอ้ยืมผ้าพร้อมมาสั่นสบายดีไกน้อยเฮ็ดหยังเด้เนี่ย โอ้เตรียมอาวุธสิไปรบทางไหนเนี่ย สิไปยิงนกทางไหนเนี่ย โอ้
เราจะไปไม่ปุยนี่
เอาอันนึงเพิ่นว่า ครับ
โอ้ยกิโลไล่รถไถเขาห้ากระขึ้นมาหันนี่
มันสิมีน้ำให้เฮาตักบ่ซับบ่เนี่ย เออ
รถไถห้ากระขึ้นมาหันนี่ดีไหน
ย่านฝนตกเอา
แม่นแหละ เอารถพี่น้องเอารถ ถือไปเพื่อไว้เอาบ่ได้มื้อนี้กับมื้อเช้า พากันไปแก้น้ำสร้างพี่น้องเอ้ย เราสิไปน้ำบ่ <laughs> น้องสิไปน้ำบ่ เอารถไถไปแก้น้ำกินพี่น้องเนาะ อ๋อพุ่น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  เอื้อยยั่วเอาน้องไก่น้อยจะไปน้ำพี่น้องเอ้ยมึงดูนี่ <laughs> เออ โอเคว่าปะเนี่ย
ต่อขนาดนี้จะได้
เออพาเอาเดียวได้พี่นก ผมเอาพายางมาอันเดียวเลยนะ จะได้ไหม
ได้อยู่ มันก็ไม่ขาดมากหรอก
ผมเอาผ้ายางมาอันเดียวหนึ่ง
เพราะว่ากลัวน้ำมันไม่ได้
จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ผ้ายางอันเดียวหนึ่งนะ
ไปบ่
ออกตัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ้านหอดสางดอก คอยไป <laughs> รถบ่มีเบรกว่าซั่น อ้าวพี่น้องเอ้ย
เบรกมาอยู่พี่น้องเลย
<laughs> แต่เบรกบ่อยู่เนาะ
เกือบพากันลงน้อง
<laughs> บอกให้หยุดหยุดหยุดเคยลาเขา
น้องป้า
รถก็บ่หยุดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
บอกหยุดใจ
สั่งให้หยุดหยุดก็ไม่หยุดเนาะ
ติดเบรกก็ยังไปเฉย
ครับ
โอ้โหปลา
ไปตามหน้าฉากมันมาลงน้ำน้องป้ามันก็บ่ไหวเลยเนาะ
<laughs> โดย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีว่า สิไปเอาน้ำสางมาสิมาลงเอาน้ำน้องไว้เลยเนาะ
เออ
น้ำบกแห้งเนาะป้าน้องจ้ะเนาะ
โอ้ยจูบมาใส่ได้นี่นะ
จูบน้องเนี้ย โอ
โอ้น่าจูบ้ลงหายวางนี่เด้
แนวนั้นบ่ กระสันแห้งบกกว่านี้
ไม้งมปลาได้
อ้าวแนวนั้นบ่ป้า
ไปนี่เราต้องจัดการนะ ล้างรถที่ไหน
คนปลาสหัวปี แตกกระดกกระโดด
เออ มันก็เลยบกเนาะ
มันกันโอ้แหงขาดอัน
เออ
โบกว่าอยู่ดี
ยังเพียงเอิกอยู่ว่าป้าเนี่ย
เออกระทั่งขี้ต้ม
ทั้งขี้ตมขี้เต็ม <laughs> พี่น้องเอ้ย
หัวหน้างูก็นอนล่างๆ
ฮะงู
งูก็นอนล่างๆ
ว้าว มวยงูเห่าบ่นั่นน่ะ
นอนตากินปลา
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันตาเฮ
โอ้ยปั๊บปั๊บปุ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 ๊บถึกใจไก่น้อยกับน้องมินนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่น ถูกใจเลย ถึกใจเลยอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไก่น้อย
มีหมูกับแมว
เออถึกใจเนาะ
น่ะ
เออถึงใจแล้วก็จะ
เอ อเดี๋ยวบายบายอีก
ยังในมือนะ
ทานปืน ทานปืนเพิ่น โอ้บักเถิกเพิ่นบักใหญ่แล้วบักเถิกเพิ่นน่ะ
ไม่ได้แต่มันมีร่มมาอยู่เนาะ
ครับ โดย
เออ
ถือทานปืนมานำไก่
มานำ
อันนี้ต่อมาข้างหน้าอีกนี่ทำขุด
น้อยนี่
อ้อมนี่แล้วก็ทำรางทำให้มันเดินเล่นได้
ครับ
อันนี้มันอยู่แต่ในโคกมันแคบเกินไป
ครับ
ยังบ่มีงบยังบ่มีงบ
โอ้ยมาอีกแล้ว
<laughs> โอ้เคยลาฮะก็มาพี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้ตีรถเปล่ากลับอยู่เนาะ เอาเบรกก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปเห็น รถไถเพิ่น เต็มสองคันเลยพี่น้องโอ้โห พี่น้องเอ้ย
สงสัยสิได้ตีรถป่า
สิบริตีรถเปล่ากลับบ่เขาเจ้ามาทางไหนสะปะ หากเห็นฮอยรถไถมานี่ได้นี่
บ่ เขาจะได้ว่าเขามาทางนี้ ใช้ลูกแม่เมื่อมื้อนี้
โอ้นี่ได้ ขึ้นไปนี่ได้ สองคันพี่น้องเอ้ยสองคันรถอะไรอยู่หัน
พาเรามาน่ะเราหลัดถุงลงมา
โอ้ขาเมื่อเราเมื่อทางนี้
พาเมื่อละเมื่อนี้ก็ว่า เมื่อเห็นห้อยหลุดนะคะหน้าโน่นดีละถามเขาว่าหลุดไป
มาเด้อลอยมาเด้อ มินี่บ่มาบ่
ยังคือกับผู้ตั้งอยู่ดีนี่
เอาเขาเจ้าตักมาไว้เด้ปะ
โอ้
เฮาคิดว่าได้
ห่วงน้ำปะนั่นบ่
<laughs> เฮาคิดว่าได้เขาจะตักมาไว้เด้บ่แล้วก็เอามาขนขึ้นรถไถบัดนี้ ฉันบ่ทันเด้ไผก็ย้านฝนตก
มันแหละไฟก็เจอน้ำเจอยันฝนตก คันช้าสางช้าสางเป็นมันอยากมาเลยได้
แม่น มันช้าละปีได้ปีนั้นเนาะ
โอ้
เพิ่นอยากมาฉลองสร้างเลยได้พี่น้องเอ้ย
ไปร้องสางเลย
อ้อ อยากมาฉลองสร้างใหม่เลยได้
เนี่ยเขาจับคนมาบ่จะห้อยหลุดลา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดูเห็นหลายหลายหอยอยู่เนาะ
เขาอีกตัวหลุดนะบ่เนี่ยมันกันในที่จะว่า มันอยู่จังไดมันอยู่จังได
สองคันพี่น้องอยู่นี่ แต่ฟังนั่นยังบ่ฮู้ ฟังนั่นก็อาจสิมีอยู่ เขาเจ้าซามือได้สะปะ
จ้ามือชื่น
โอ้สุมพอหั่นแหละ เพราะว่าหันกับเขาเจ้าซาแล้วก็มันไผก็บ่ได้ค่อยลงมาตักแล้วมันก็คุ้นเนาะ
ฟ้าโตในจองพันได้ ว่าอยู่ว่าหลุดมาแต่ทางใดคือบ่เห็นห้อย
สองสามพุยอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
บ่เผาบ่เนี่ยนี่นะ
สองคันรถ ได้ยักพุยเลยเด้อยู่นี่ ตึงๆเอออยากเต็มแล้ว มึงขออนุญาตซองมึงก็เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำงามเลยเนี่ย แต้วแววตัวนี้บ่มี
ว่าอยู่ว่าคือบ่เห็นห้อยหลุดลงมา
<laughs> ฟังทั้งนั้นก็มีบ่
ตั้งหน้าจนว่าโอแตก
บาดพี่น้องเอ้ย จนได้เฝ้าพี่น้องเนาะ
เขาอันไหนแหละตะกี้นะตามตรงกับบ่ได้มา
สูตรนี้บ่ได้อันช้านะคะจะ สูตรก่อนนะ
อืม
ดีบ่ช้าบ่ฮู้จักเขาจะมาช้าค่ะ
ก็เลยบ่ได้มาซอยเพิ่นเนาะ
มันน้องเจโน่เขาอ่ะ
ห้วย อยากให้ขึ้นซะก่อนแล้วจังถ่ายนี่เบิ่งสภาพผู้ตักนะก็เฮ้ย
ช้าแล้วสุดหนึ่งทุกคนนี่แหละมาซาเป็นคนแรก
โอ้ยสิเป็นแน่ๆเนาะบ่เป็นหยังดอก
ซองกับข้าเจ้านี่แหละทุกคนซาจนว่า
เบิ่งสภาพผู้ตักเนี่ยบ่อยากเข้ากล้องปานใดนะเดี๋ยวนี้
รอบแรกเจ้าซาบ่ โดย
ตักออกตักออก
รอบซองข้าเจ้าจะมาขวัดออกในบ่อในป่ามันรอบแรกทุกคน มันก็เป็น
ขี้ตมแล้วเนาะเป็นขี้เหงื่อขี้ยุกสารพัดแล้วอยู่นี่
หวย หาไปเรื่อยๆจนว่าหอดผงมันเลย
ผู้แรกนะเมื่อยแน่นะขาเนาะ
ก็บ่จักหม่อง
ผู้ที่ช้องข้าเจ้าก็มาขวัดแต่มันทมในปากมัน
บ่จักโกนมัน
แม่นเขาเจ้าบ่จักโกนมัน
จักโกนมาขวัดไปเรื่อยๆ
จุข่อยลงบ่เห็นว่าสิ อันนั้นเด็กเครื่องมือก็แล้ว
เป๊ะแล้วบ่ปะ
เอา บ่หลายคน
มันหลายคนอันนี้คนสองคนสามคน
มาอันมาซานั่นได้
เออ
โอ
สามค้นตาเปียก
ของชุมเฮามาซาหยังคนเป็น 10 ปลายอ่ะ10
เป็นสิบ
ปลายผู้ใดมาซานะ
มีปีนี่แหละจุข่อยบ่ได้ลง
ได้หมอหำนี่แหล้วลงมาซอย ป้ามันก็จนมืดได้เมื่อได้น้ำเมื่อกันกินผุละทาง
โธ่ อันมือ
มือใหม่มาตักกันเจือนลงมาคือเก่าอีกค้าอีกคือเก่า
<laughs>
ของบ่เอาออกเบิดอันนี้
แม่นแต่เก่าชุมเฮาอันนั้นเนาะปะโอ้ยระวังล้มนะลูกดู
เออคือว่านี่แหละจะมาเอาออกเบิดอันนี้
ระวังล้มระวังล้ม ระวังน้องตกได้ลูกมากับไพ่นะ
น้องลงหันได้ลูก
ระวังน้องตกได้นะ จับน้องไว้จับน้องไว้โอ้ยไปกิ้งลงมาหันแล้วพอแห้งแล้ว โอ้ยไก่น้อย จับน้องไว้จับน้องไว้ โอ้
ก็ยัง
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปกติทางน้องซิโน่เพิ่นก็ลงมาเพิ่นว่ามื้อนี้ เพิ่นลงมาอยู่เพราะทางแปลนเออเติร์ดเลยว่าซั่นป้าดที่โต ปูนพี่น้องเอ้ยทางมาเอาน้ำได้เลยนะ อากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าเพิ่นว่าเจ้าของแล้วอันนี้ต้องการน้ำด่วน ถ้าที่มีแต่ซื้อกับซื้อก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ซื้อเพิ่นกะตุกหนึ่งกะ10 กว่าบาทเลยพี่น้องเนาะ16 15 16 บาทแหละ ไปก็ต้องการน้ำแล้วก็ตักน้ำสางน้ำยังมากิน โธ่พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นสะลงมานี่เนาะ น้ำยังเต็มอยู่นี่ เพิ่นสะมือซื้อนะประดำวะ แต่เก่าก็มาพากันมาซอยกันพี่น้องเนาะสางตัวนี้ ทีมงานบ้านสีเขียว ลุงบอยนำทีม พากันมาสะแต่ละปีปีนี้บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาสะ ก็เลยมาตัก มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มันลายเนี่ย
บ้านเฮา
โอ้ย
กินน้ำกันตักน้ำกัน บ่ได้ว่าเนาะ
มันลายเหมือนกัน เบิ่งเด็กน้อยกัน
<laughs>
อู้กับพูดก็ไว้ใกล้กันแท้เนาะ สูบแล้วระเบิดนี่นะ
พี่น้องเอ้ย เต็มแล้วว่าสามพุ้ยทั้งนี้ โอ้ <laughs> เอามาไว้ซื่อ โอ้ยเอานึกว่าเต็มแล้วมีแต่พุ้ยเป่าตัวนี่ โอ้ บ้านได้เจ้านะ สีสว่างบ่ โดย พุลาพี่น้องเอ้ยสงสัยเป็นมื้ออื่นเช้าพุลาเนาะ ไผกะย่านฝนมาพี่น้องเอ้ยวานนี่กะบ้านปังเฮากะ ฝนตกแห้งแห้ง <coughs> กะสาสางตัวนี้ละปีใดปีนั้นพี่น้องเอ้ยบ่เกิน 3-4 มื้อ ฝนเล็งมาโลด <laughs> ฝนดีขนาดฝนก็ตกโลด เธอ กินแห้วแล้วเคยล่าเคย <laughs> ใหญ่ <laughs> บ่มีน้ำจ้ำ น้ำเบิดแล้วนะบ่าวเอ้ย โกโฮม ตีสี่ <laughs> โดย ต้องว่าแต่ตีสี่ แม่นได้เฝ้าน้ำมันฮ้อนเด้
เข้าน้ำช้างนี่
ประดามต้องมาแต่ตีสาม
ตอนเอากระปุกขึ้นไปจงประดำนะ
ผิดหวังอย่างแรงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตีรถเปล่า
ตีตัวกลับฟรีแล้วทีนี้
โอ้เนี่ยนี่ ก็ขี่รถจักรลงมาเบิ่งเนาะ
ข้อยก็คิดว่าอยากลงมาเบิ่งอยู่
ก็บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้
ก็บ่คิดว่าอันนั้นนะคิดว่าน้ำที่มีพอได้อยู่จาก พุ้ยจากใด
เนาะ
โดย
บ่ได้ป่าลงมาว่านก็จะตักน้ำมาหลายกว่านี้
อันนี้มันรถหลายโพดเนาะ
อันนี้เขาเจ้าตักเอาเทื่อละจอก
อันนี้
อันนี้นั่นบ่ลุง เทื่อละจอกกับปุ้ยหนึงมันบ่4ชั่วโมงผมสิเต็ม
จักเลย
แสดงว่าน้ำนี่งามเลยเนาะ
งามน้ำออกใหม่ งามแน่นอนน้ำนะ
โอ้เขาหาแต่เช้ามื้อซื่นน่ะ
ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
ผิดหวังอย่างแรงเนาะ
พายขวดน้ำได้น่ะก็พายทุ่งขวดน้ำ
ไปหา หาลัดควายบ่นะ
มาน่ะก็มาขอหาอันน่ะของเขา
เฉพาะคือเบาแวดๆอยู่สิมาขออันนั้นสร้างนี่
ไม่ตกสักทีเนี่ยมาจะมาลัดปลานี่เนี่ย
ครับ ครับ
ที่ตะเปสอนได้
โอ้ยผมว่า
เออ
ปีนี้จะมันสิได้เฮ็ดหน้าดูบ่
เนี่ยมีแต่ปลาขาวดอกสวยๆกับปลากด
มันสิแรงเนาะ
น่า
ยังสองโหลด ยังสองโหลดอยู่พุ่น
อันกระพุ้ยตั้งไว้นั่นดินนะเขาเรียกว่าน้ำเต็มบ่ได้มีน้ำนั่นนะพุ้ยเป่า
บ่ยังสาม
บ้านใต้บ่
บ้านที่สว่าง
มันใต้มันที่สว่าง สองรถ
อันนี้
แต่ฟังน้องเชโน่น่ะบ่มี
ในห้องเฮือนนี่
เขาเจ้าเมื่อไปโอ้ยเป็นเอิดเติดเขาเจ้าเมื่อหลายรอบแล้ว มีแต่ฟังทางนี้ บ่มีน้ำพ่อเฒ่า
มีน้ำบ่เท้า
น้ำเบิด
เป้าบ่มีน้ำ บ่มีน้ำ
เปิดหนูบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย
3-4 พุย
ฮะ
เออสามกระตุกได้อยู่ดอกสามกระตุกเพิ่เขาให้รอคิว2 ชั่วโมง
วันนี้ได้ผมว่า
โดย
อันนี้ก็จะได้เมื่อแล้วขนาดนี้เนาะ
ไปกลับเฮาก็ได้บ่ได้ดอกมื้อนี้นะ
บ่ได้พี่น้องก็ผิดหวัง
ผิดหวังอย่างแรง
ผิดหวัง
ผิดหวังแบบนางเสาเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ป้าหรอกเขาตากว่าแต่ช่องพูด
บ่มีป้าเฮาไปเคาะเบิ่งแล้ว
เนี่ยเพราะว่าพูด
โอ้พูดเป่า เฮาก็คิดว่าเขาเจ้าตักไว้เต็มแล้ววะ แล้ววัดพุ้ยเป่า เอาจับดีๆเด้อ จับดีๆจับดีๆ เออ
ต้องได้คนมาที่ไว้เป็นมาก่อนครับ
<laughs>
กำลังสิมาคนอื่น
จับน้องมันด้วยลูก
ใกล้แล้วเฮาบ่เพิ่ม8 โมงก็บ่ได้มา
แต่ก็ประมาณ 11 โมงก็ลงมาตักเอาที่มื้อแลง
ตอนกลางคืนแล้วเนาะ
ประมาณ 11 โมงก็ลงมาตักได้แล้ว
ผิดหวังพี่น้องเอ้ยเตรียมมาสองกระพู้อย่างดีเลย บ่ได้โอ้ยเนาะ ไปกลับเท่านั้นตัวเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไปจะได้ครับ มะละกอมะละกองั้น
โดยหาปลูกมะละกอหาหดสวนแล้วบัดนี้
มามื้อแลง 10 โมงมาใหม่
โดย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะโอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย
นอนแรงก่อน
มาบ่ทันยามฮ้อนพี่น้องเนาะ เพิ่นตักข่อยตักเจ้าตักข่อยตัก เมิดน้ำสางก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
มาจากน้ำแซ่
โดยป้าน้ำจะงาม โดย คันน้ำบ่ค่อยตักนะน้ำบ่งามได้ น้ำขุ่นอันนี้น้ำมันออกใหม่เรื่อยๆน้ำงามน้ำใส
โอ้ยบาดนี้บัดเพิ่นตักพ่อพุ่นน้ำนั่นโอ้ย
เหลือเฟือ
เต็มเกียบบาดนี้นะ
อีกจัก2 มื้อเมื่อหนาเนาะป้าเนาะ
ตอนนี้
ช่วง แม่นไผก็กำลังเร่งเอาเด้อ
ฝนตกบ่
กลัวฝนตกครับพี่นก
ฝนตกตอนนี้นะ
กลัวฝนตกมา ถ้าฝนตกมาก็จบเลย
เรียบร้อยเลยใส่รองลงไปเกือบ10 กว่าอันน่ะ
ครับ
ลงไปข้างล่างแล้วก็มีฝาปิดให้เรียบร้อย
ครับ
นี่แล้วสั่งตรงหน้าพุ่น
ลากซีเมนต์แบบเรียบร้อยเลยป้า
เอาไว้สมิก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สำบายดี